วัดแขมหนูนะฮะ วัดแขมหนูนะ ถ้าเรียกไม่ผิดนะฮะ ก็คือวัด โบสถ์สีน้ำเงินนะครับ สวยงามมาก รอบที่แล้วผมมาก็คือจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากนะฮะ แต่รอบนี้ มาวันธรรมดาเลย มาเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าข้างในเป็นเช่นใด ไปครับผม ทางขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะสวยงาม ตามรูปนี้เลยนะฮะ ตามคลิปนี้เลยนะฮะ ทางขึ้นไป พญานาคสวยมาก ด้านซ้ายก็จะเป็น คลองใหญ่ ครับ สวยงามบอกเลย สวยงามมาก และลมก็ลมถ่ายเทดีนะครับ ถ่ายเทดี บรรยากาศด้านบนนะฮะ เดินเข้ามาแล้วก็หลังจากเราเดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ก็นี่ มาวันธรรมดาแล้วก็ ถึงนี่เช้าเลยนะครับ 8 โมงกว่า ทางแวะ ก่อนที่จะไปตั้งแคมป์นะครับ สวยงามมาก บอกเลยว่าสวยงามมาก ด้านในกำลัง สร้างนะครับ เหมือนกำลังทาสี เพราะว่า สีที่ตกแต่งคือแบบสดมากนะครับ อย่างสดอะ แล้วลมก็เย็นด้วยนะครับ ลมโฟล สวยครับสวย แนะนำให้มานะครับ มาวันธรรมดาได้ยิ่งดีนะฮะ เพราะว่าถ่ายรูปสวยสุด ด้านนอกจะเป็น ทะเล นี่ เสียงลมก็ตามนี้เลยนะฮะ ลมแรงมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหลังนะครับ อันนั้นคือทางเข้ามานะครับทางเข้ามารถตู้ผมจอดฝั่งตรงนี้นะครับด้านหน้า แล้วก็เดินเข้า วัดนะครับ เดินเข้าโบสถ์ตรงนี้ แล้วก็เดินมาด้านหลังนะครับ เดินออกมานี่ ตอนนี้ก็จะติดแบบ ทะเลเลยนะครับ สวยงาม ตรงเนี้ยสวยเนี่ย ตรงเนี้ยสวยโหแบบ น่าไปนะ นี่นะฮะ เดี๋ยว ผมก็จะออกทางนี้นะครับ ข้ามสะพานไปเพื่อที่จะไปหาที่กางเต็นท์นะครับแถวๆชายหาดตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็มาเก็บบรรยากาศโดยรอบก่อนนะฮะ ด้านหลังก็จะมีที่จอดรถนะครับ เนี่ยแหละที่เห็นนะคือแบบ กว้างขวางมากนะครับ กว้างขวางมาก โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตะลอนไปกัน เจอกันครับ